เจอแล้วค่ะ แก้วที่ใช่สำหรับร่างกายเรา หอม รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนได้กลิ่นมิ้นท์ทำให้ทางเดินหายใจโล่ง Wizard coffee ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันอันตราย อัดแน่นไปด้วยสารสกัดทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชนิด มีความเป็นเอกลักษณ์คือเทอร์ปีน ให้กลิ่นเฉพาะ เป็นน้ำมันหอมระเหยสกัดที่มีอยู่ในกัญชา รสชาติโดดเด่นมาก ช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็บรรเทาความเครียด รวบรวมไปด้วยสี่ราชาสมุนไพรจีน เช่น สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากใบแปะก๊วย สารสกัดจากเกากี้ และสารสกัดจากถังเช่าทิเบต เกากี้เป็นยาอายุวัฒนะ เสริมภูมิคุ้มกันฆ่าเซลล์มะเร็ง สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ดูแลระบบทางเดินหายใจระบบไหลเวียนเลือดและภูมิคุ้มกัน บรรเทาอาการไขข้อได้ด้วย สารสกัดจากใบแปะก๊วย ช่วยเรื่องความเสื่อมของดวงตาชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาในผู้ป่วยเบาหวานและผู้สูงอายุ บำรุงสมอง ป้องกันอัลไซเมอร์ ช่วยให้ระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้น ถังเช่าทิเบต มีสรรพคุณบำรุงร่างกายและเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ เสริมสมรรถภาพ ยับยั้งเซลล์มะเร็งในระยะลุกลามได้ด้วย ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญมาก มีเบต้ากลูแคน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ชะลอวัย ลดอาการแพ้ เสริมการทำงานของลำไส้ ปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ลดความเมื่อยล้า บรรเทาอาการลำไส้แปรปรวนได้ด้วย มีคอลลาเจนไตรเพปไทด์ ซึ่งเป็น hydrolysate คอลลาเจน ดูดซึมเข้าร่างกายได้ง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไป ช่วยผิวเรียบเนียน เต่งตึง อ่อนเยาว์ ใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง ผงกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปน สารสกัดจากอะไซราล่าเชอร์รี่ มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม สามสิบถึงแปดสิบ เท่า ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ผิวเปล่งปลั่ง สร้างภูมิต้านทานลดอาการเป็นหวัด ยับยั้งเชื้อราที่ผิวหนัง Wizard coffee มีไฟเบอร์อินูลินที่เป็นพรีไบโอติก ช่วยในการขับถ่าย ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ ควบคุมน้ำหนักด้วยสารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากถั่วขาว บล็อกการดูดซึมของแป้งและน้ำตาลได้ด้วย เพิ่มการเผาผลาญพลังงานด้วยแอลคาร์นิทีน เสริมมวลกล้ามเนื้อทำให้รูปร่างกระชับขึ้น สารสกัดกระบองเพชร ลดความอยากอาหาร ช่วยควบคุมน้ำหนัก มีแอลอาร์จินีน ช่วยต้านมะเร็งและเสริมภูมิคุ้มกัน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ลดการเกิดหัวใจขาดเลือด เสริมความแข็งแรงของหลอดเลือด อาการมือเท้าชา เส้นเลือดขอด เส้นเลือดฝอยแตกช่วยได้นะ ชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาและต้อกระจก มะเร็งต่อมลูกหมากของคุณผู้ชายต้องไลโคปีน มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ยังมีวิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมองและระบบประสาท ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง เป็นนักกีฬา คนไข้เบาหวาน ต้องการคุมน้ำหนัก ต้องโครเมียมพิโคลิเนต เขาจะสร้างแหล่งพลังงานสำรองไว้ให้ร่างกาย ใช้ซูคราโลสแทนน้ำตาลนะจ๊ะ หนึ่งซอง สิบห้ากรัม ห้าสิบ แคลอรี่ ดื่มแล้วได้สุขภาพและผ่อนคลาย Wizard coffee ยี่สิบสี่ in วัน